ครับ ที่ว่าแม่ไปเอาอยู่ต้นชมพู่แล้วแม่ได้ตัวเดียวกันบ่
นี่แหละบ่ได้ไปเอาก็ยังว่ามันแรง
โอ้ อ๋อมื้อแลงก็สิไปเอา
มันแรงมันปฏิ15
ครับ อืม
แต่บ้านนี่ร้านหลดโทรมาว่าเจ้าใดตัวนี้
ครับ
ว่าอัน35แม่น่ะว้ายบ่ขึ้นเลขข่อยแต่อันหา3น่ะเพิ่นว่า
ครับ มันตรงกันเลย
มันตรงกันหมดกับเลขข่อยอยู่เดียว
อืม ครับ เพิ่น
มึงแน่พิตาเขาได้3ตัว เขาได้หา6 7 4 6 0ตา
ครับ ครับ อืม
ของยายผัดมีแต่อัน6 7 6 0กับอันหา 3
53 อืม ครับ เลขตัวเดียวกันหมดเลย คือกันเป๊ะเลย
มันคือเป็นจังสันจังว่า
ครับ มันสิมีโชคตัวนี้บ่
จังว่านี่แล้ว ยายอย่างไรตัวได้ยายเพิ่นว่าเอาเขียนยายล่ะเขียนยายยายเขียนบ่งามก็ช่างแต่ว่าเขียน
<laughs> ครับ <laughs> โอ้ เลขตรงกันพอดี
มันคือตรงกันแต่ อันเพิ่นนั่นว่า อันยายมันคือต้องกับเลงหนูแต่เพิ่นว่า
ครับ อืม
ข่อยถามคืนเอาเลงอันมันเขาจังงวดแล้วข่อยว่า
ครับ
มันลอยงวดมันหักเป็นจังสีเด้ฉันว่างวดนี่ถือ
ครับ
ก็งวดหน้างวดหน้าก็ถืออีกถืออีกบ้าสองงวดสามงวดจังซั่นไหม
ครับ ครับ
เขาหลกจดไว้จดไว้เขาไล่เบิ่งนั่นลอยงวดเลย
อืม แต่ก็มีเว้นแหน่จักหน่อย
เขาก็เว้นแน่จักหน่อย
ครับ อืม แต่ว่าส่วนมากมันจะเข้าหลายกว่าผิด
ชวนมานั้นมันจะไกลเคียงหมดของข่อย
ครับ อืม
ว่างั้นโอ้ยลิ้นหมางเฮวัน
<laughs>
แล้วก็เพิ่นโทรมาว่าอัน มันคือเป็นจังซี่มันเป็นจังซี่ของเจ้าละของเขาอยากได้สามโต
ครับ
เพิ่นให้สามมันในความพันความพันของข่อยเพิ่นบัด อันนี้ข่อยบ่ได้พันข่อยว่า
ครับ
อันนี้ความของยายน่ะความคิดซื่อๆได้คือกระซ้างมันเขาความพันหนูหมดเพิ่นว่า
ครับ
อันเขาว่าเขาหลดโทรมาบอกคืน
อืม ความฝันแม่ก็ตาเสียดายเนาะครับเนาะอยากถามราคาเห็ดนั่นนะสามกะตานั่นแหมสมาเสียดายแท้
โซ่เพิ่นว่าอยู่อยากถามว่าก็ขายเห็นนี่สิขายกระตาหลายบันไดย่านโดยถามว่ามันคือดำแต่
ครับ
ดำกะสร้าง ล้างออกกับเขาคือเก่า
ครับ
อันมันว่าคือเก่านี่เขาย่านตกเก่าบ่จังว่า
แม่คิดว่าตัวใดตัวเก่า
ตกเก่าก็สิบ่ข่อยหักแต่ว่า ข่อยสินำอยู่อัน เก่า44เก่า
ครับอืม
ข่อยสินำคือเก่าอยู่อัน
ครับ กันไว้เนาะแม่เนาะ
กั้นไว้เลยเลขตัว
เพราะว่าเพิ่นว่า ก็ขาวคือเก่า
เขาคือเก่า
ไหนๆเราตีความฝันนี่แหละมัน
แล้วค่อยไปว่าเราผู้เฒ่าหมู่บ้านกับสมบ้าสมยา
ครับ
สามกะตา คนละประมาณ บางก้าก้างแต่ข่อยว่า
กลางคนจังซี่บ่ครับ
เฒ่าแน่บ่เฒ่าแน่ข่อยว่า
ครับ
ถือมาหมดสิมาขายเฮ็ดไหน ข่อยเลยว่าพร้อมสิถามอยู่ ข้อยเลี้ยวเห็นเห็ดก่อนเพิ่นสิมาขายเห็ดให้กะตาเท่าใดพร้อมสิว่าข้อยเลยถามขึ้นว่าก็สิถามขึ้นข้อยเห็นเห็ดดำ
ครับ
เห็ดมันคือดำแท้ก็ว่าดำก็สร้าง ล้างออกมันก็ขาวคือเก่านี่ล่ะคือเก่าอัน
<laughs> มันต้องคือเก่านี่บ่ครับ
ผู้เฒ่ารถว่า ผู้เฒ่านั่นเขาอยากเอาศูนย์ใส่แต่เขาว่านั่น
อืมเพิ่นตีซอยบ่ครับ
เพิ่นตีซอยลาว่านั่น6663ล่ะ
66กับ63
ถ้าผู้เฒ่าเลย
ครับ บ่แม่น64เนาะครับเนาะถ้า 64มันสิตรงกับเลขหลาน
จั กมันสิหกยังเนี่ยเขาอันอยู่เนี่ย
อืม60ตรงกับเลขหลานอีกเลยเนี่ย
ก็จังว่าตรงกันอีกแล้วจังว่าเขาคอยว่าอัน
ครับ
อ้าวก็มาคือกันเดี๋ยวเอายายหาปากกามาเขียนเพิ่นว่า
<laughs> ครับ
มาบ่คือเป็นจังซี่ข่อยว่าคืนนี่
ถ้ามาตรงกันแท้เห็นบ่ครับ
จัก แต่ว่าเขาได้สามโตยายบัดได้สองอันนี้บ่แม่นยายพันในความคิดอัน
อืม ครับ
ข่อยว่า คัน37นั่นยายพันอัน ยายพันว่าได้เฮ็ด
ครับ
ตีเอาแม่ยายก็บอกเขาเจ้า มันอันยายว่าตัวใดเพิ่นว่าผัวเพิ่นตัวไหนยายตัวไหนยายนั่นว่าอัน37เฮ็ดนี่เป็น7 3กับตาหรือ33บ่เพิ่นว่า
ครับ อืม เพิ่นก็ซอยกันตีเนาะครับเนาะ
ซอยกันตี
ผมเสียดายอย่างหนึ่งแม่บ่ถามราคาเพิ่นกะตาละเท่าใดผมเสียดายตัวนี้
นั่นละ นั่นละละนี่ละบ่ได้ถามอันนี้น่ะ
ครับ ก็ซั่นมันสิได้เป็นโตเป๊ะ
มันสิได้ตกเป็นโตเป
ครับ
คนที่ถามมาแล้วเห็นเห็ดดำ
<laughs> ก็เลยบ่ได้ถามราคาเนาะครับเนาะ
โอ้ ก็เลยบ่ได้ถามราคาเลย
เสียดายตรงนี้แหละผมเสียดายความฝันแม่แหม
แม่น
ครับ
คนนั้นว่า
ก็
โลบแรง เพิ่นว่าสิออกไปหน้าอยู่โลบแรง
ครับ
คันขอเพิ่นก็ขอแต่ยามแลงพุ่นแหล้ว 5 โมง
อืม
6 โมงแลงพุ่นแหละ
ก็สิไปขอต้นชมพู่เนาะแม่
ไปขอต้นชมพู่
ครับ อ่ะ FC เข้ามาดูในไลฟ์สดนะครับ แม่เว้าเพิ่นฟังเนี่ยเขาตีจากความฝันจะเป็น37แม่นบ่
อันเห็ดน่ะ
ครับ
37ได้เห็น
ครับเพชรน่ะ37
37ยายตี
ครับ
แล้วผู้อื่นก็ตีเลยว่ากันความ
เพิ่นตีให้เพิ่นสิตีแม่นๆเพิ่นตีว่าจังไดก็แม่
เพิ่นตีให้นั่นว่า663
63
เพราะว่าอัน เฮ็ดกับสามกับตาเลย
ครับ
คนกับอันนี้นะ
3คน
สามคน
ครับ
663ลาวา
ครับ
ยายอันนั้นตีอายุเรา80แล้วอันเราตีให้นั่น
อืมครับเพิ่นเคยตีแม่นบ่ครับเนี่ย
เราบอก เรา บอกเอ้ยตื่นเหลือยังเตือนเราก็มาถามข่อยนี่แล้ว
ครับ
สั่งไอ้คนเฒ่ามาถามโอ้ยเจ้าเยอะมาก มึงพันยังพันยังล่ะเขาอยากไปตีความพันข่อยว่า
ครับ
ถ้าเบิ่งแมลงนี่ข่อยสิพันข่อยว่าคันเพิ่นสิให้สิมาเลย15นี่ข่อยว่า
ครับ
16เอ็นข่อยไปซื้อเลยข่อยว่า คันเพิ่นสิให้ก็ให้แมลง
ครับ
อันนี้นั้นมันเป็นความคิดของข่อยข่อยว่าอัน67อัน60นี่
หก
อัน3อันหา3น่ะข่อยว่า
ครับ
บ้านนี้มัน ตรงกับเลขหลานหมดเดียวเป็นแต่เขาได้
ตรงกันกับบังเอิญเนาะครับมันตรงกันเบิดอยู่นี่นะ
หมดแต่ว่าเพิ่นหนักได้460
ครับ
567
67 ครับ
เพิ่นได้
5337ตรงกับแม่เป๊ะ
ตรงกับข่อยเลยเดียวข่อยคือจังว่าเฮ้ย
นะครับ เพราะว่าคุณแม่เพิ่นจดไว้นะครับ ตัวนี้เด้อครับเด้อ
อันนี้ของร้านอันนี้
ของหลานสาวแต่มันตรงกับเลขแม่พอดีนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขเดียวกันนะครับ
ตัวเดียวกัน
567 460 5337นะครับมันตรงกับความ
มันคือตรงกับข่อยอย่างแท้
ตรงกับของคุณแม่ยงนะครับ
ว่าหันก็ตรงเปียเนาะ
ครับ
ข่อยได้หาศูนย์เขาก็หาศูนย์คือกันว่างั้นหาหนึ่งของเขาเจ้าใด มันคือเป็นจังสีเนาะ
มื้อแลงมันมาบอกราคาเห็ดบ่แม่
ทั้งวันยังมาเลย
<laughs> ยายมาบอกเลยเด้อยายมื้อแลงอยากรู้จักราคาเห็ดนะกระตาละเท่าใด
โอ้ยแม่นมาถามเพิ่นก่อนนั่น แม่นข่อยถามเพิ่นกับตาละจักบาทนี่เพิ่นนี่ตอบทันทีเลยอันนี้
ครับ ครับ ไปเห็นเห็ดดำก่อนเนาะแม่เนาะก็สั่นโอ้ถ้ามาขาวจนพูนก็เท่าใดยายก็สิถามทันที
เฮ็ดดำ เพิ่นข่อยก็ยังว่ามันคือดำแต่ดำก็ตามบัดไปล้างออกอันมันก็ขาวคือเก่านี่เพิ่นตอบว่าขาวคือเก่านี่
ครับ ครับนี่แหละมันเป็นปริศนาลูกหลานแห่งปึก
จังว่าโอ้ยแหงปึ้งแหงหนาข่อยว่า
<laughs> ครับ
หนึ่งเฮ็ดเพาะ เมื่อให้โลกมันสีเขาสีหยังแน่
ครับ ฝากเพิ่นไปบ่แม่ครับ
ฝากเพิ่นก็เขียนอันนี้ไปให้เพิ่นนำเขียนชุดนี้แหละ
โอ้เขียนชุดนี้บ่ครับนี่ อืม
ป้าเพิ่นก็โทรเอาอันนี้ของร้านอยู่กรุงเทพเพิ่นโทรบอกคืนนี้อันนี้
แต่มันมั่นใจชุดใดแม่ ชุดความฝันหน่อยๆนี่บ่ คือชุดเด็กมักเก่าๆ
โอ้ยยังบ่ทันได้มั่นใจ
ครับก็รอมื้ออื่นซะก่อนเนาะ
เราแมลงกันพันกันได้เลยแมลงกันพันอันนี้
ครับ ครับ ถ้าปู่ย่ามาหาถามราคาเห็ดเด้อมื้อแลง
ตามราคาเห็น
ครับ <laughs> เสียดาย
จักเพิ่นสิให้มา
ครับ
จังได้ละหวา
ครับ อ่ะก็เอาชุดนี้ไปพิจารณาไว้เพราะว่ามันตรงกับเลขแม่ยงเป๊ะนะครับ460 5335 3773นะครับ เอาขอให้โชคดีมีโชคลาภเนาะแม่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวมื้ออื่น เดี๋ยวผมจะไปหน้าเลยบ่แม่มื้ออื่น
ยังบ่มั่นใจ
บ่มั่นใจ
คันเจ้าเขามานี้บ่เห็นก็แม่นอยู่นะ
ครับ ครับ
คันเห็นอยู่นี่ก็อันนี้
ถ้าบ่เห็นอยู่บ้าน ครับ ผมเดี๋ยวผมถ้าบ่เห็นอยู่บ้านผมจะตามไปหน้า
ส่วน จ้า
ครับ
ส่วนมากอันมันออกอันจากไปหอดเป้พุ่นนะ
ครับ <laughs> ไปนอนเปวะครับ มองเคยเพิ่นบอกกะคักนะครับ1717เนาะ
โอ้ย ขนาดผิดใจก็ยังว่า โอ้ย
เดี๋ยวผมจะมาตามให้ประมาณสัก 8-9 โมงพุ้นนะแม่
เออ พุ้น
ครับ 8-9 โมงพุ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตามให้นะครับ เพราะว่าก็มีเวลาอยู่นิดนึงอยู่ เพราะว่ามื้ออื่น 16 ก็เด้
16 แล้วออกมื้ออื่นนี่
ครับ นั่นแหละ เผลอๆ ก็มาแต่เช้ากว่านั้น เอ้า ก่อน 9 โมงเนาะแม่เนาะ
แม่น
ถ้าได้เพิ่นก็ให้มื้อแลงนี่แหละนะครับ
แม่น
ก็รอติดตามด้วยครับ เดี๋ยวสำหรับความฝันของคุณแม่ยงนะครับ เอาตัวนี้ไว้เป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับ ค่อยมาสรุปกันนะครับ แต่ว่าแม่ยงเพิ่นก็มั่นใจแหละ เพราะว่ามันตรงกับเลขหลานเพิ่นนะครับ สามตัวนะครับ เพิ่นให้มาสองชุดนะครับ 567 กับ 460 53 35 37 73 มันจะตรงกับความเลขแม่ยงพอดีนะครับ เพิ่นก็ว่า ก็มีหลายๆ ท่านนะครับ เพิ่นตีว่าที่แม่ยงฝันหน่อยๆ นะครับ ผู้เฒ่าสามคนกับเห็ดสามกะต่า
เห็ดสามกะต่านี่นะ
ครับ
ถ้าแม่นได้ถามว่าราคาจักบาทนี่ โอ้ย ได้การเลย
ครับ แต่เพิ่นก็ตีให้ 60 บ่ครับ
60
ครับ